กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์เราต่อกันเลยไม่ให้เสียเวลาคุณผู้ชมรอหลายหมื่นคนมาก เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณเทพไทยบอกว่าหลังสงกรานต์นี้อาจจะยุบสภามี2เหตุผลเหตุผลแรก พรรคเพื่อไทยภายใต้การนำตั้งแต่เศรษฐาจนแพทองธารยังไม่มีผลงานอะไรเลยที่สำคัญโดนด่าทุกวันยุบสภาไปเลือกตั้งก็แพ้ยับไม่มีทางแน่เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ก็คืออย่างนี้ เกมการเมืองเกมนี้ระหว่าง เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ย คิดกันสองแบบคิดกันคนละแบบ คือพรรคภูมิใจไทย ต้องการกดดัน ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยยุบสภาเลย เพราะยุบสภาในตอนนี้เนี่ยนะ พรรคภูมิใจไทยได้เปรียบ วันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการที่พรรคภูมิใจไทยชิง การนำในฝ่ายอนุรักษ์นิยม เปิดตัวไม่เอากาสิโน เพื่อซื้อใจ กลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เคลื่อนไหวเรื่องกาสิโนเนี่ย มาอยู่กับเขา จริงๆเนี่ยคนที่เคลื่อนไหว ต่อต้านกาสิโนเนี่ยมวลชนโดยส่วนใหญ่นะ สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคประชาธิปัตย์
คือประชาชนนี่แหละที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์และรวมไทยสร้างชาติ
ใช่คราวนี้มันเงินว่า ผมนี่บอกตั้งนานแล้วว่ารวมไทยสร้างชาติกับพรรค ประชาธิปัตย์เนี่ย แสดงจุดยืนมาให้ชัดว่าคุณเอาบ่อนหรือไม่เอาในมวลชนของคุณเนี่ยเขาไม่เอาบ่อนคุณก็ยังอึมครึมเตรียมเต็มจมเต็มต้มเต็มอยู่ไงเขาโง่ไงไอ้พวกนี้โง่ไงเนวินก็หยิบชิ้นปลามันไงประกาศกูไม่เอาคาสิโนพวกนั้นก็นี่แหละชัดเจนที่สุด เนวินก็พรรคภูมิใจไทยก็คิดว่ามวลชนกลุ่มนี้ก็ต้องเทให้เขาใช่ไหมล่ะอันนี้เขาคิดอันดับหนึ่งสองเขาคิดว่าถ้ายุบสภาตอนนี้อ่ะ เขาไม่ได้เสียเปรียบพรรคเพื่อไทยเลยเพราะ การจัดสรรอำนาจการบริหารอำนาจในกระทรวงมหาดไทยอำนาจรัฐนี่นะเขาวางไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อปีครึ่งนี่เขาวางของเขาเสร็จแล้ว
จบเรียบร้อยแล้ว มา
ถ้ายุบช้าสิเขาไม่ชอบ
เขาเรียบร้อยหมดในขณะที่คนอื่นไม่พร้อมเขาพร้อมกลุ่มทุนสนับสนุนเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมปึ๊กทุกอย่างไม่มีอะไรที่เห็นว่า ระหองระแหงกับเขากลุ่มของเขาเนี่ยนะ
คือเสบียงเสบิงพร้อมหมด
พร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยยุบวันนี้เขาได้เปรียบเขาก็พยายามจะกดดันให้ยุบแต่ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการให้ยุบ พรรคเพื่อไทยดูแนวโน้มแล้วเคลื่อนไหวที่จะปรับ ภูมิใจไทยออก เห็นได้จากไหนหนึ่งเห็นได้จากท่าทีของภูมิธรรม เห็นชัดเลยอ่ะ
ที่พูดนั่นนะ
ที่พัฒนาสองเห็นจากท่าทีของ อดิศรเพียงเกต ออกมาแต่งกลอนออกมาไล่ อดิศรเพียงเกตไม่ใช่สสธรรมดานะอดีตรัฐมนตรีนะ คนใกล้ชิดกับคุณทักษิณนะ หมายความอดิศรกับทักษิณเนี่ยทดแทนด้วยชีวิตกันได้นะ ขณะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมบอกให้ ทางลับที่เขาหมายความว่าสองคนนี้ ช่วยชีวิตกันมาก็แล้วกันล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอดิศรพูดเขียนกลอนมาเนี่ยไม่ได้เขียนลอยๆนึกสนุกแล้วเขียนมันมีสัญญาแล้วหลังจากนั้นคุณคอยดูก็แล้วกัน พวกฐานเลวหน้าค่ายก็จะค่อยทยอยออกมา
หลังสงกรานต์นี้แหละ
อะไรต่างๆเนี่ยอะไรออกมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอา พรรคภูมิใจไทยออก เพราะเกมที่เขาบอกว่ามันไม่ยุบตอนนี้เลยเนี่ยมันก็มีปฏิบัติการก็คือ1เอาพรรคภูมิใจไทยออก แล้วก็ยึดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ยุบกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยอำนาจรัฐทั้งหมดอยู่ในกระทรวงมหาดไทย พรรคเพื่อไทยยุบเข้ามาใช่ไหม กระทรวงศึกษาธิการ ครู 4-5 แสนคน ยึดเข้ามาปรับครม.เอาใหม่เอาภูมิใจไทยออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปรับครม.ออกอันนี้อำนาจนายก
ครับ
แบ่งกระทรวงใหม่อำนาจนายก
นายก
เอาแล้วเสียงล่ะครับภูมิใจไทยหายไป70เสียงมันก็ไม่ถึงครึ่งนะ
ก็ไม่เป็นไรคุณเข้าใจว่าคุณต้องเข้าใจว่ามันอยู่ในสมัยปิดประชุมก็จะไปทำอะไรได้ล่ะ
คือมันยังไม่มีการโหวตเวิร์ดอะไรเลย
เอาก่อน มา คุมอำนาจรัฐไปก่อนในมือแล้วหลังจากนั้นยุบสภาแล้วไปเลือกในขณะที่ภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อ คือทฤษฎีนี้คุณผู้ชมฟังดีๆนะเรามักจะชินกับการที่รัฐบาลปรับพรรคนี้ออกไปเอาพรรคอื่นเข้าแต่อันนี้ไม่ใช่เขาปรับออกเฉยๆเลย
ใช่
จะเหลือ240 230เขาไม่สนเพราะมันปิดสภาอยู่แต่โทษนะฮะกูจะเอากระทรวงเนี้ยกลับมา
ใช่ แล้วก็มาคุมมาจัดการ
แล้วใคร ไม่ตามค่าภายใน2เดือนนี้ตาย
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่า2 เดือนเนี่ยเขาก็ถูไถไปเรื่อยตราบใดที่กฎหมายสำคัญไม่เข้าสภาก็ไม่มีปัญหาอะไร
เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้
ก็ได้แต่คุณเชื่อผมมันไม่มีเสียงข้างน้อยหรอก
อ๋อ
มันหาไอ้คนที่อยากเป็นรัฐบาลเยอะแยะ
กล้าเอา
เผลอๆพรรคลุงป้อมจะมาอีกอ่ะ
พรรคลุงป้อมไม่ มา10ก็ไม่พอกล้าเอาก้าวไกลไหม
ก้าวไกลเนี่ยเขาไม่เอาอยู่แล้ว
พรรคลุงป้อมมีแค่10จะไปเหลือจะพออะไร
มันพออยู่แล้วตอนนี้มันเอาไป7ยังพออยู่นะยังปริมนะคุณไปคิดดูดิ
โอ้ใช่เพราะมัน320เอาออก70อ๋อครึ่งหนึ่งพอดี 250 เลย
มันปริม ใช่ ก่อนนั้นแล้วเขาก็ต้องเอามาและพรรคที่จะโหวตให้เยอะแยะอันนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยเขาอยู่ได้ เสียงเนี่ยเขาอยู่ได้เสียงมันพอแต่ว่าโอเคกระแสการเมืองมันอาจจะไม่พอเขาก็ดันทุรังให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แล้วก็ผลักให้พรรคภูมิใจไทยดัดหลังพรรคภูมิใจไทยไปเป็น ฝ่ายค้านเสียผมก็ฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางต่างคนต่างก็กลัว แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าผมที่ว่าไม่กล้าปรับพรรคภูมิใจไทยออกจากการร่วมรัฐบาลเนี่ยเพราะ คุณทักษิณรู้ดี ว่าเบื้องหลังของพรรคภูมิใจไทยมันมีผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้พิงอยู่ มันไม่ง่ายสำหรับคุณจะเอาพรรคภูมิใจไทยออก คุณพรรคเอาภูมิใจไทยออกคุณก็อยู่ไม่เป็นสุขหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเดียว ก็คือถ้ายุบสภาเพราะอะไรเพราะฝ่ายอนุรักษ์นิยมคิดว่า ในปีกอนุรักษ์นิยมเนี่ย พรรคภูมิใจไทยวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นที่หนึ่ง คือถ้ายุบสภาวันนี้เนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเน่าเลยผมบอกให้เน่าเลยเพราะหนึ่งผลงานก็ไม่มี นะมวลชนก็ไม่เอาที่ตีจากไปก็หมดคือจบ
คือไม่มีอะไรบวกเลย
ไม่มีอะไรได้เลยถ้ายุบสภาวันนี้เลือกตั้งใหม่เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะแพ้พรรคภูมิใจไทย
ส่วนภูมิใจไทยก็จะโดดไปเป็น
เป็นที่หนึ่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ซัดกับประชาชน
ใช่
ซัดกับพรรคประชาชน
คราวนี้พรรคประชาชนได้ที่หนึ่งก็จริงแต่ว่าไม่เกิน 250 ก็ไม่มีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในขั้วอนุรักษ์นิยมแต่ภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทย
ก็ไม่มีทางได้เป็นรัฐบาล ทีนี้พลิกกันละ
ก็พรรคเพื่อไทยก็มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอันดับสอง ใช่ไหมล่ะแล้วก็พรรคภูมิใจไทยก็ขึ้น
ขนาดเป็นพรรคอันดับหนึ่งยังถูกขี่คอทุกวันแล้วถ้าเป็นพรรคอันดับสองจะอยู่ได้เหรอ
ก็จำเป็นต้องอยู่หวานอมขมกลืนคุณไม่อยู่ได้ไงทักษิณคุณจะไม่อยู่ในอำนาจรัฐได้ไงคดีความของคุณคดีความของคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ในศาลอยู่ในองค์กรอิสระเต็มไปหมดอ่ะ คุณหลุดออกจากวงจรอำนาจรัฐเมื่อไหร่คุณก็จบเมื่อนั้นนะคุณก็ ออกจากวงจรอำนาจรัฐเมื่อไหร่คุณก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้อยู่ยาว
ยาวเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของอนุรักษ์นิยมเพียงแต่ให้อนุรักษ์นิยมที่ได้ที่หนึ่งก็คือพรรคภูมิใจไทยก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคุณก็เป็นพรรคที่สองคุณก็บอกได้ยอมรับกติกาเพราะเราได้ที่สองก็โอเคก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
อ๋อแสดงว่าการยุบสภาคือบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นที่สุดแล้วไม่ต้องหักกันแบบไม่มองหน้ากันเผาผีไม่ได้
ใช่
ถ้างั้นอีกคำถาม
ครับ
แล้ววันนี้คุณเนวิน บารมีเทียบคุณทักษิณได้แล้วเหรอ
คือเอาอย่างนี้ว่า ภาพ ต่อพับลิกนะคือคุณเนวินเขาไม่ออกหน้าไงแต่ว่าเกมการเมือง ชั้นเชิงทางการเมืองเนี่ยนะคุณเนวินเนี่ยขี่คุณทักษิณหมด
เฮ้ย
คุณทักษิณเนี่ยได้เฉพาะเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าเนี่ยนะหน่วยเนวินสู้ไม่ได้เอายอมรับ
หมายถึงเหลี่ยมคูกลเม็ดเด็ดพรายเนี่ยนะ
แต่แรมคุณกันอ้าวคุณดู คุณดูเกมทั้งหมดอ่ะ คุณเนวินสวสีน้ำเงินเนี่ยเกิดขึ้นจากใคร อ่ะ ก็เอาสวสีน้ำเงิน
ก็
แล้วก็คุณก็เนี่ย
สีก็บอกอยู่นะ
แล้วคุณก็เห็นนี่สวสีน้ำเงินก็เข้าร่วมกระบวนการนี้ด้วย วันที่8เห็นไหมล่ะเข้าร่วมกระบวนการต่อต้านคาสิโนด้วยมันเป็นทั้งระบบ
<laughs>
คุณเนวินคิดเบ็ดเสร็จเพียงแต่เขาไม่ออกหน้าเขาไม่โม้เขาไม่คุยไง คิดได้หมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยบารมีคุณก็ต้องถามว่าวัดจากมุมไหน ถ้าชั้นเชิงเหลี่ยมคูทางการเมืองผมเชื่อว่าคุณเนวินเนี่ยสุดยอดที่สุดในประเทศในตอนนี้
คือเหลี่ยมคูเจ๋งไม่เจ๋งขนาดว่าเอา70เสียงขี่140ได้อะ
ได้
ถูกไหม
ใช่
ถ้าคิดมุมการเมืองแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เอ้าแต่คุณเทพไทยก็รู้นะคุณทักษิณเองตลอดระยะเวลาตั้งแต่ 2538 จากพลังธรรมมาจนถึง 2568 30 ปีคุณทักษิณก็มีเหลี่ยมมีคูที่จะเอาคืนคุณเนวินเหมือนกันนะ
คือคุณทักษิณเขาทำการเมืองแบบพ่อค้า เขาทำการเมืองแบบพ่อค้าแบบนักธุรกิจ
โดนัลด์ทรัมป์
อะไรที่มีกำไรอะไรที่ได้กำไรกูทำอะไรที่ขาดทุนกูไม่ทำคือเขาไม่ใช่นักการเมืองอาชีพไม่ใช่นักการเมืองอุดมการณ์อะไร เพราะเราก็เห็นได้ชัดนี่ แต่ว่าคุณเนวินเขาคิดตลอดเวลานะสรตะหมดทุกอย่างแล้วก็คุณดูเวลาเขาวางเกมเกือบทั้งหมดเนี่ย วันนี้อ่ะ คุณเห็นไหมก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์บ่อนคาสิโนอันนี้เนี่ยนะ เปลี่ยนโลโก้พรรคเป็นสีน้ำเงินหมดเลยอ่ะ จากเมื่อก่อนมีสีแดงแซมๆอยู่บ้างอ่ะ
ใช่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 
เปลี่ยนหมดน้ำเงินหมด ชัดเจนอ่ะแสดงตัวชัด
แต่ภาพที่คุณเทพไทยเห็นบนจอนั่นคุณเนวินเดินตามคุณแพทองธารต้อยต้อยต้อยเลยนะ
อ้าวคุณเมื่อก่อนก็คุณเนวินเคยเฝ้าเท้าช้างให้ทักษิณก็ยังเฝ้าดูเห็นไหมล่ะตอนที่ทักษิณไปสุรินทร์อ่ะ แกก็ยังเป็นอะไรเขาเรียกรักษาบาทาเท้าอะไรจตุรบาทอะไรก็นะ คุณเนวินก็คือคุณเนวินเขารู้ไงเขาเป็นเจ้าภาพ นายกไปเขาก็ต้อนรับ อันนี้ภาพต่อพับลิกไงออกสื่อไง
คือแขกบ้านแขกเมืองมาเราก็ต้องต้อนรับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ในใจเป็นยังไงเราไม่รู้
โอ้โหฉันเชิญคุณไม่ต้องห่วงกันแล้วกันชั่วโมงนี้บอนะผมยกให้คุณเนวินอะทุกอย่างคิดค้นหมดแล้วการที่คุณเนวิน ให้ลูกชายพูดถึงตัวเองนะหลายคนว่าพูดทำไมโอ้ถ้าหากไม่พูด
ผมคนหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยจะไปพูดทำไม
เอ้ยพูดทำไมไม่พูดไม่ดีกว่าดูดีกว่าเขาไม่ได้ต้องการดูดีอะไรเขาต้องการให้เห็นว่างานนี้เนี่ยเบอร์ระดับเนวินเนี่ยเอาด้วย เขาต้องการหาเสียงกับคนที่เขาอยากจะให้รู้ ว่าเนวินเอานะเนี่ย
คือพูดตรงๆไม่ต้องบอกว่าเนวินบงการข้างหลังแล้วเนวินโดดลงมาเองแล้ว
ลงเอาเลยนี่คือเนวินเขียนเอาผมพูดตรงๆผมว่า wording ตอนนี้นะเนวินเป็นคนเขียนให้ quote ให้หมดเลย เพราะ หลังจากก่อนหรือหลังจากเคยเป็นเนี่ยชัยชนกก็พูดออกสเปซสปะอะไรก็ไม่รู้
ไปเฮอริ
อะไรก็ไปแล้วไม่รู้
เคนอะไรเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าเขาต้องการ wording ช่วงนี้จริงๆที่ต้องการสื่อและเขาก็รู้ว่าสื่อก็เล่นตัดเฉพาะช่วงนี้ออกมาแชร์ออกมาเป็นไวรัลในโลกโซเชียล
คือ40กว่านาทีวันนั้น
ครับ
ต้องการ1นาทีนี้เท่านั้น
นี่เท่านั้นที่จะเป็น
และ1 นาทีนี้คุณเทพไทยบอกเขียนมาเลย
เขาเขียนมาอยู่แล้ว มันไม่มีเหตุผลจำเป็นเลยที่ชัยชนกจะมาพูดทุกคำทุกอย่าง
ทุกคำ
สื่อความหมายชัด
เสียงกล้าวยืนนิ่ง
นั่น
แววตาเข้มแข็งอันนี้เขียนมาเลย
อันนี้ผมติวมาเรียบร้อยแล้วไอ้พวกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปพูดว่าโอ๊ยทำปืนลั่นไม่จงใจผิดคิว ผมว่าอนุทินจะผิดคิว
อุ้ยเนี่ยเหมือนรู้ว่าผมกำลังจะถามเอานะ
อนุทินผิดคิว
ถ้าตามนี้
ครับ
ยุบสภาบีบให้เกมไปยุบสภาแล้วจะช่วงชิงการนำแล้วพรรคเพื่อไทยจะแพ้การเลือกตั้งพรรคประชาชนไม่ได้ถึงครึ่งแน่นอนพรรคแกนนำต้องเป็นภูมิใจไทยใครเป็นนายก
ครับ ก็นายกก็อนุทินอยู่แล้ว
อ้าวผิดคิวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ผิดคิวไปได้ไงคืออนุทินเนี่ยในฝ่ายของกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่มีใคร นะที่โดดเด่นกว่าคุณอนุทิน
คุณพีรพันธ์ตีคู่กันมาเลย
คุณพีรพันธ์เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติก็เว้นแต่คุณพีรพันธ์ขึ้นมาเป็นมาอยู่ดิมายุบรวมกับพรรค ภูมิใจไทยดิ
อันนี้เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นไปไม่ได้
ก็ไม่ได้ไง คุณพีรพันธ์เนี่ยคะแนนส่วนตัวเขาสูงกว่าคุณอนุทิน แต่ว่าฐานที่จะผลักดันให้คุณพีรพันธ์ขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยมันไม่มี พรรคเขาได้น้อยกว่าพรรคภูมิใจไทย แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยและคุณพีรพันธ์นะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะที่เสียค่าโง่ไปให้กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโดยไม่ชิงการนำ การเป็นหัวออกของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยปล่อยให้ภูมิใจไทยมาชิงอย่างเงี้ยมันก็เสียเหลี่ยมอยู่แล้วไง
คือถือว่าพลาดเลย
พลาดไง
เพราะฉะนั้น ภาพที่จะออกสมมุตินะจากเพื่อไทย140อาจจะต่ำ100หรือเอา100
ครับ
101 110ที่นั่ง
ใครพรรค
พรรคเพื่อไทย ใช่ไหม
เอาอย่างนี้ผมว่าพรรคนะถ้าให้ผมประเมินคร่าวๆนะ ผมเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยจาก70ก็ขึ้นไปประมาณ130แล้วพอพรรคแล้วก็พรรคเพื่อไทยจาก130
เฮ้ย
40นะ
140
40ก็จะเหลือสัก110หรือ100นึง
เฮ้ยมันเท่าตัวเลยนะพรรคภูมิใจไทยอ่ะ
อ้าวแล้วคุณจะไม่ได้เท่าตัวได้ไงอ่ะคุมมหาดไทยคุมกระทรวงสาธารณสุขได้70คุมแค่อสม มันทำได้ถึง100จะทำได้ถึง70เสียงวันนี้คุมผู้ว่า รองผู้ว่าปลัดจังหวัดนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอพปร รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านคุมหมดแล้วคุณว่า แล้วประเทศนี้เนี่ยอำนาจรัฐมันอยู่ที่ไหนอะ
คือของเดิมเพื่อไทย140ภูมิใจไทย70 2 พรรครวมกัน
ครับ ครับ
210ของใหม่2พรรครวมกันอาจจะได้230แต่เป็นภูมิใจไทย 130 อ้าว
ประมาณนี้ ใช่สลับหัวสลับหางสลับขั้วไป
แล้วพรรคขวัญใจคนดูผมไปไหนอะรวมไทยสร้างชาติจาก36อะ
ก็รวมไทยสร้างชาติจะอยู่หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยทำไมคุณพูดทำลายน้ำใจขนาดนี้
เอา คุณก็ดูนี่เป็นที่รู้อยู่แล้วว่าภายในพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันแตกกันสองขั้วอยู่แล้ว ระหว่างขั้วคุณพีรพันธ์กับขั้วกลุ่มทุน มันชัดอยู่แล้วนี่
นี่เดี๋ยวเขาเอาทัวร์มาลงคุณนะเขาปฏิเสธตลอดนะ
เอาไม่เป็นไร ไม่ปฏิเสธอ่ะเป็นที่รู้เนี่ยคนนอกอาจจะไม่รู้แต่คนในก็รู้เขาจะเอากระทรวงพลังงานคืนอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะ
เอาสมมุตินะสมมุติถ้าแผนบอกว่า ปรับภูมิใจไทยออกแล้วยึดมหาดไทยคืนยึดอะไรนะ
ครับ
กระทรวงของภูมิใจไทยคืนน่ะ แล้วจะปรับรวมไทยสร้างชาติพร้อมกันด้วยไหมเอาพลังงานคืนไหม
ไม่เอางี้ป่ะ ผมว่าเกมนี้ถ้าหากว่า พรรคเพื่อไทยปรับเอาภูมิใจไทยออกนะ ภูมิใจไทยจะชวนพรรครวมไทยสร้างชาติออกไปด้วย
ออก และรวมไทยสร้างชาติถ้าไม่พลาดต้องเอาตรงนั้นมาเป็นคะแนนให้ได้ถูกไหม
ต้องออกด้วยเชื่อวันนี้เนี่ยมันหวานอมขมกลืนพรรคเพื่อไทยนะ
ครับมีเสี้
ยักษ์เล่นติดกึกยักษ์เล่นติดกักอ่ะ
ยนตามอยู่สองอันอ๋อ
มุมมันจะออกมุมไหนอ่ะคุณยาบัวคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันแพ็กทีม มันมี ผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มอนุรักษ์นิยมนี่แหละที่คอยดิวทั้งหมดเนี่ยนะที่เป็นพยายามรวมกันเพื่อจะต่อรองกับทักษิณไง
แข็งโป๊กแข็งโป๊ก
แม้นทักษิณก็ขี่คอตลอดไงเพราะมันเป็นนายกอยู่ไงคุมนายกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคร่วมที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะที่มาจับมือกับเพื่อไทยเนี่ยเขาต้องแพ็กทีมกัน เพราะที่ไม่กล้าไล่วันนี้ที่ไม่กล้าไล่พรรคภูมิใจไทยเพราะไล่ภูมิใจไทยกลัวจะไป
รวมไทยสร้างชาติด้วย
ทั้งรวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์ด้วยไง
เอาแล้วพรรคเก่าคุณยังอยู่ไหมพรรคเก่าคุณติดขบวนไปด้วยไหมรอบนี้จะดีขึ้นหรือเร็วลง พรรคประชาธิปัตย์คุณอะ
ก็เท่าเดิมก็เป็นพรรค บ้านใหญ่ไปเป็นพรรคบ้านใหญ่พรรคนั่งร้านพรรครวมรัฐบาล
20 กว่า แต่หมายถึงจัดว่าอยู่ในพรรคอนุรักษ์นิยมด้วย
ก็ดูอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วนี่เขาก็อยู่ในอนุรักษ์นิยมมวลชนเขาอนุรักษ์นิยมหมดนี่
แล้วพี่ท็อปผมอะถ้านายใหญ่รอดนายกรอดพวกเราก็รอดตกขบวนไหมพี่ท็อปผม
อันนี้ก็ไม่พรรคภูมิใจไทยเขาพรรคชาติไทยพัฒนาเขาประเภทปลาไหลอยู่แล้ว
อุ้ย
อันนี้เขาฉายาเขาอยู่แล้วพรรคปลาไหลก็ยังอมตะอยู่แล้วเขาก็ไปได้
นั่นคือฉากทัศน์ที่คุณเทพไทยวาดไว้เรามองไปข้างหน้านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอกาสเป็นไปได้ก็มีนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ขอพักกันสักครู่เดียวครับเอาครับกลับเข้ามาโอ้โหวันนี้คุณดูเยอะมากนี่คือแซบก่อนสงกรานต์ ตามคำขอคนดูบอกอยากเห็นภาพคุณซาบิดาคุณเทพไทยอยากดูไหม เราลองดูกันสักนิดหนึ่งนะเอานิดหนึ่งนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งครับนี่คุณเทพไทย
ก็โอเค ดู เอา
ดูสิครับ
เอาไปรุดให้เขา
ดูนี่
เห็นไหม
นี่คือภาพคุณซาบิดา
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับเบรกไปแค่2 นาทีคุณเทพไทยบอกว่าอะไรรวมไทยสร้างชาติคุณต้องฉวยโอกาสแล้ว ข่าวร้อนๆออกมา
บอกว่ารวมไทยสร้างชาติหนุน Entertainment Complex เอาละผมก็เขาอาจจะเลี่ยงเขาอาจจะเดี๋ยวก็อาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะอธิบายอีก
แต่เขามีห้อยท้ายไว้พี่เทพไทยต้องอ่านให้ครบ
ไม่เขาอาจจะว่า หนุน Entertainment Complex แต่ว่าเรื่อง
ต้องแก้กฎหมายตามเขาว่า
กาสิโนอะไรเนี่ยแต่ว่าเอาล่ะเขาไม่ได้สนใจหรอกมวลชนเขาสนใจ wording ทั้งหมดว่าคุณหนุนหรือไม่หนุนการเมืองในวันนี้ถ้าคุณจะเอาคะแนนคุณจะเอาใจมวลชนคุณจะเอาฐานคะแนนของคุณเนี่ยคุณต้องบอกว่าไม่หนุน
คือ
เว้นแต่คุณต้องบอกก่อนว่าไม่หนุนเว้นแต่ไปแก้กฎหมาย
นี่คือสดสดร้อนร้อนนะนี่ข่าวเพิ่งเข้ามาว่า รวมไทยสร้างชาติประกาศหนุน
Entertainment Complex
Entertainment Complex โดยที่ต้องแก้กฎหมายเกาะตามที่ตัวเองเสนอ
มันต้องถ้าหากว่ามันเป็นมวยเป็นการเมืองนะต้องบอกว่ารวมไทยสร้างชาติไม่หนุน Entertainment Complex เว้นแต่แก้กฎหมายให้มันถูกต้องตามเราแล้วเราจะหนุนไอ้อย่างนี้มันได้คะแนนไง
คือคำว่าไม่คำเดียวอะที่คุณตกไปอะจบเลย
แล้วคุณดูนี่มวลชนที่อยู่หน้าคปท.อ่ะ ก็รวมไทยสร้างชาติกับประชาธิปัตย์ทั้งนั้นผมก็บอกไอ้สองพรรคนี่มันโง่ไง มันดักดานผมว่าเที่ยวหน้าเนี่ยคุณเป็นอยู่แค่นี้แหละคุณไม่มีทางได้เป็นใหญ่หรอกคุณไม่มีทางได้โตหรอกถ้าคุณเล่นการเมืองแบบนี้
คือขนาดถ้าตามนี้นะขนาดเนวินชิดชอบยังยอมให้ลูกตัวเองหักเพื่อไทยกลางสภาออกทีวีเลย
ใช่
ถูกไหม
ถูกต้องคือคุณต้องเข้าใจนะมวลชนในวันนี้นะ มวลชนต่อต้านคาสิโนเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่ามวลชนกปปสอีกนะผมจะบอกให้
มันไม่ใช่การสู้ของพรรคการเมืองมันสู้เพื่อประเทศชาติ
คือคุณต้องดูว่าวันที่สู้ของกปปสเนี่ยมันสู้กันทางการเมืองเพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆเขาถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ออกมาเพราะมันเป็นการเลือกข้าง แต่การสู้เรื่องคาสิโนเป็นเรื่องสู้ของจริยธรรมเรื่องคุณธรรมเพราะคุณก็จะเห็นว่าองค์กรทางศาสนาเนี่ยออกมาหมดเพราะมันเป็นเรื่องจริยธรรมคุณธรรมใช่ไหมราชบัณฑิตออกแต่ว่าถ้ากปปสเขาไม่ออกไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นในมวลชนรอบนี้มันใหญ่มากแม้แต่ ภาพคุณอาจจะไม่เห็นบนท้องถนนว่าเป็น10 ล้านแต่ว่ามันอยู่ในมือถือเนี่ยมันเป็น 50-60 ล้านอ่ะ
คือคุณผู้ชมครับคุณเทพไทยพูดเนี่ยคุณผู้ชมนึกภาพออก คำว่าบ่อนไม่ว่าบ่อนออนไลน์หรือบ่อนคาสิโนคนอาจจะไม่ออกมาเคลื่อนไหวแต่ถ้าถามทางมือถือเลยคุณอยากได้บ่อนไหม
ใช่
ไม่มีใครอยากได้
มันอยู่ในใจคนไง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปวัดจำนวนคนที่อยู่หน้าเวทีคปท.คุณต้องวัดจากกระแส ของสังคมความรู้สึกของคนในผู้คนเนี่ยคุณเห็นได้จากโลกโซเชียลเนี่ยคุณดูเลยทุกโซเชียลก็แล้วกันแหละ มากมายมหาศาล
ถล่ม
วันนี้เนี่ยไม่งั้นคุณทักษิณไม่ถอยหรอก แล้วคุณเนวินก็ไม่หยิบชิ้นปลามันหรอกเพราะเขารู้ว่าม็อบนี้มันจุดติดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณเนวินไม่ใช่แค่หยิบชิ้นปลามันในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยยังหยิบชิ้นปลามันไปถึงพรรคประชาชนด้วยเพราะพรรคนี้ก็แทงกักไม่ยอมบอกว่าไม่หนุนเหมือนกัน
ก็ใช่ก็บอกแล้วไงว่าพรรคนี้พรรคเขาไม่เอาไงเขาไม่หนุนเนี่ยพรรคประชาชนนะ เพราะอะไรเพราะเขาก็หนุนยากเพราะเขาก็มีเงื่อนไขอยู่ไง
ไม่ตอนแรกเขาก็บอกโอ้ยเขาหนุนบ่อนเต็มตัวเขาเอา
ใช่เขามีเงื่อนไขเขานโยบายก็มีเขาเงื่อนไขกันแล้วเพียงแต่ว่าเขาตอนนี้เนี่ยเขามาพลิกว่าถ้าเราก็ต้องแก้ไขต้องดูบริบทใช่ไหมล่ะต้อง
ต้องช้าหน่อยต้องช้าหน่อย
ช้าหน่อยต้องดูบริบทต้องมีกฎหมายด้วยต้องไม่มีผลกระทบต่อสังคมอันนี้เขาก็อธิบายไป
แต่ในนโยบายเขียนเต็มตัวเลย
อันนั้นก็เขาเขียนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาละมวลชนส้มยังไงเนี่ยผมก็คิดว่าอย่าไปเอาเลยเขาก็เลือกส้มอยู่แล้วแหละแต่เอาอนุรักษ์นิยม10 13 14 ล้านเสียงเนี่ย ที่เป็นฐานเสียงของประชาธิปัตย์เก่าอะ14 15 ล้านเสียงเนี่ยคุณเอามาอนุรักษ์นิยมเอามาให้หมดเลย ในวันนี้เนี่ยมันไม่เหลือไงแล้วยิ่งนี้พอรวมไทยสร้างชาติประกาศแบบนี้และประชาธิปัตย์ไปนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นอยู่เนี่ยแล้วมันจะเหลืออะไร และมวลชนก็เคว้งไง วันนี้เนี่ยคุณมันต้องออกมาแสดงจุดยืนให้มันชัด
โอ้ยิ่งถ้าสมมุติถ้าเกมการเมืองอย่างนี้นะคุณเทพไทยรวมไทยสร้างชาติเกิดประกาศแบบนี้ตามที่เราเห็น
ครับ
ภูมิใจไทยนี่ถือโอกาสยิ่งเล่นเกมใหญ่เลย
ก็ภูมิใจไทยเขาต้องการเป็นหัวขบวนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไง
ไม่หมายถึงเล่นเกมปิดเลยทีนี้
ก็นั่นแหละเขาก็ต้องเอาทุกอย่างไงหาเสียงทุกอย่างทำทุกอย่างเขาประเมินแล้วเขาจับชีพจรสังคมรู้อยู่แล้ว ว่าวันนี้เนี่ยกระแสอนุรักษ์นิยมเนี่ย มันไม่มีใครที่โดดเด่นก็มีพรรคเขาเพราะเขาก็ต้องแสดงบทบาทเต็มที่โกยคะแนนเต็มที่เพื่อให้เป็นหัวขบวนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้ได้ นี่วันนี้คุณฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยปวดหัวมากนะไม่รู้จะเชียร์ใครไง
มันเคว้งคว้างมานาน
มันไม่รู้จะเชียร์ใคร จริงๆก็พูดกันตรงไปตรงมาจะเชียร์ พรรคภูมิใจไทยก็หวานอมขมกลืนนะ
เขาก็ไม่ได้ชอบเต็มตัวเขาก็ไม่ได้ชอบเต็มตัว
คือถ้าเชียร์มันเชียร์นานแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทย ในกรุงเทพ คุณดูคะแนนเขาสักเท่าไหร่ในหัวเมืองสำคัญคะแนนแต่ในภาคใต้เนี่ยมีสสตั้งเยอะแยะแต่คะแนนพรรคเขาเท่าไหร่อ่ะเขาไม่มีไง คราวนี้เนี่ยมันไม่มีพรรคการเมืองไหนที่วางสถานะ ให้เป็นที่หวังพึ่งของประชาชนมวลชนฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ไง
คือตอนนี้เหมือนอนุรักษ์นิยมเนี่ยประชาชนจะจมน้ำฟางก็เอาฟางเส้นเดียวก็เกาะแล้ว
คือเขาอยากได้อยู่เลยคือวันนี้เนี่ยมวลชนเสื้อเหลืองก็พูดงี้ว่า มวลชนเสื้อเหลืองเนี่ยเคว้งมากมวลชนเสื้อแดงเขาตกผลึกไปแล้ว หนึ่งไอ้ที่อุดมการณ์ของเขานะเขาก็ไปอยู่พรรคส้มไปไอ้ที่รักทักษิณทักษิณจะตบัดสัตว์จะอะไรจะโกงอะไรกูก็ชอบทักษิณเนี่ยอันนี้ก็เลือกเพื่อไทยไป
อันนี้ไม่มีเปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนเนี่ย เหลือแต่มวลชนฝ่ายเสื้อเหลืองไง นกหวีดเนี่ยกปปสเนี่ย เคว้งไง
เยอะนะ
เยอะดิมีคนส่วนหนึ่งที่เป็นชนชั้นกลางในเสื้อเหลืองเนี่ยไปตายดาบหน้ากับส้มอ่ะ
แต่ถ้ามีความหวังกับอนุรักษ์นิยมก็จะเทกลับมา
ก็นี้แหละ ก็เขาพร้อมจะมาอยู่แล้วไง
ทีนี้ผมถามพี่เทพไทยหน่อยผมสงสัยมากเลยเมื่อกี้พี่เทพไทยบอกเฮ้ยถ้ายุบสภาเลือกตั้งภูมิใจไทยมาคุณอนุทินน่าจะเป็นนายกสมมุตินะ
ครับ
สมมุติเกิดเพื่อไทยพลิก อีท่าไหนไม่รู้ชนะภูมิใจไทยสัก2 เสียงก็แล้วกันสมมุตินะ มันยังจับกันเหมือนเดิมแพทองธารจะได้เป็นนายกอีกไหม
ไม่รู้แล้วผมว่าคือในวันนี้ชั่วโมงนี้เนี่ยเปลี่ยนได้ก็จะเปลี่ยนอยู่แล้ว คือคุณทักษิณรู้อยู่เต็มอกว่าลูกเนี่ยไปไม่ได้ยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีก คือรู้คุณเอาคุณดูวันทั้งวันเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งคิดทำอะไรบ้างผมถามยกเว้นเรื่องเครื่องแต่งตัว ชุด ว่าแต่งชุดไหนออกมาคือแกไม่คิดเรื่องอื่นเลยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณทักษิณรู้อยู่เต็มอกแต่ว่าจะทำไงได้ล่ะเมื่อตกกระไดพลอยโจรเอาลูกขึ้นมาเป็นนายกแล้วเนี่ย ยังไงก็ ให้ลูกเป็นดีกว่าคุณ แจกเกษมก็แล้วกันนะ
หมายความว่า3แคนดิเดตเนี่ยจบแล้ว
จบแล้ว
เปลี่ยนใหม่หมด
ไม่อยู่แล้ว
คุณเศรษฐาไม่ได้แล้วเพราะติดอันนั้นละแพทองธารไม่ไหวแล้ว
เพราะติดจริยธรรม ไม่ไหว
ก็เหลือชัยเกษมแล้วก็ไปหาตัวใหม่เอา
ครับ ชัยเกษมก็จบแล้วล่ะคุณเศรษฐก็ป่วยแล้ว
สุขภาพก็ไม่ไหวแล้วก็ต้องไปหาตัวใหม่เอา
ก็บอกแล้วว่าหาตัวใหม่แต่ว่าอย่าเอาไอ้โอ๊กมาก็แล้วกันขอร้อง
แต่ไงผมกำลังจะถามว่าเดี๋ยวก็เจอลูกชายเขาหลอก
เอาแล้วไอ้โอ๊กมาดิ
ลูกเขย ก็ตระกูลนี้เขาชอบคนในนะ
ก็ แล้วแต่คนนะแต่ว่าถ้าเอาโอ๊กมาก็สนุกแหละ
ยังไง
ถ้าอุ๊กมาก็สนุก
การเมืองจะสนุกกว่านี้อีก
ขึ้นมาอีก ก็มีคนพูดแล้วเนี่ยว่าเนี่ยถ้าหากว่าอุ๊งอิ๊งไปไม่ได้ก็ต้องมีโอ๊คต้องมีเอมต้องมีอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับไม่ได้ไปบอกว่าเขาจะทำแบบนี้ใดๆทั้งสิ้น
ไอ้ ประเมินวิเคราะห์
เพราะว่าเขาชอบคนใน
ใช่แต่ว่าไม่ผมว่าเขาต้องหาคนอื่นที่เขา
ถูกไหม
จัดการได้แล้วก็หน้าตาที่พอที่จะขายได้ที่จะพอแข่งกับพรรคการเมืองอื่นได้แต่ว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมคิดว่าจบ
ฮะ
จบแล้ว
จบเท่านี้
จบตอนนี้ผมว่าจบแล้วพอแล้วเป็นประวัติศาสตร์แล้วเขาก็พยายามดันให้ยาวที่สุดไงเพื่อที่จะให้มันหมดวาระไปโดยวาระทางกฎหมายแล้วก็จะได้อ้างได้มันครบวาระ
คือซื้อเวลาไปก่อน
ครบวาระแล้วก็พอแล้ว
ขออนุญาตถามเพิ่มนะอย่าหาว่าอะไรเลยคำว่าจบ
ครับ
จบดีหรือจบไม่ดี
คือเขาก็พยายามที่จะให้จบครบวาระไง
ไม่จบดีคือไม่มีคดีติดตัว
ก็มีเอา
จบไม่ดีคือมีคดีติดตัว
ในคดีก็มีอยู่แล้วตอนนี้นะ เพียงแต่ว่ามันก็อยู่ที่การเมืองอีกอะในวันข้างหน้า ใช่ไหมล่ะ
ถ้าตามนี้นะ เราจะลืมคนคนหนึ่งไม่ได้เลยคุณเทพไท
ใคร
แล้วเมื่อไหร่คุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้าน
โอ้นี่แหละเป็นปัญหาที่คาราคาซังอยู่ในวันนี้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์ยังกลับบ้านไม่ได้
แล้วถ้าตามเกมนี้นะ
แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็เครียดเอานี่ผมก็คุยกับคนวงในมาคุณยิ่งลักษณ์ก็เครียด เขาก็อยากจะกลับบ้าน และพี่ชายก็ให้ความหวังว่าสงกรานต์นี้จะได้กลับแล้วนี่ก็พรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้วก็ยังไม่กลับนี่คนอยู่ต่างประเทศคุณว่าไม่เครียดอ่ะในขณะที่พี่ชายมา
เครียดสิ
มีความสุขอยู่เงี้ยแล้วหลานสาวได้เป็นนายก แล้วเขาเนี่ยที่ถูกสังเวยคดีนี้ก็เพราะทำงานให้กับพี่ชายเพราะพี่ชายดันนะ พี่ชายหลอกให้มาเป็นนายกแล้วมาติดกับอยู่เงี้ยเขาก็เครียดไง แต่เขากลับไม่ได้ไงแล้วคุณจะให้กลับอย่างไงแหละวันนี้เนี่ยมันมีปัญหาคาราคาซังอยู่เต็มไปหมดอ่ะ
เอาแล้วเนี่ย
ทั้งของคุณทักษิณเองทั้งไอ้เรื่องกาสิโนทั้งอะไรเนี่ยและมวลชนก็เยอะๆเนี่ยถ้าหากว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเป็นนางฟ้า
ฮะ
นักโทษนางฟ้าขึ้นมาอีกผมคุณว่ามวลชนจะยอมหรอและมวลชนตอนนี้มันเดือดอยู่เนี่ยกำลังจะจุดติดอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีคดีมีของคุณยิ่งลักษณ์มาสำทับอีกแล้วคุณคิดดูแล้วมันจะลุกขนาดไหน
คือพูดง่ายๆพอเพลียงพล้ำทุกแนวรบอย่างเงี้ยยาว
ครับ ยาว
ยาว
เอายาวเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าคุณทักษิณไม่อยากให้มานะคุณอยากให้มามากแต่ว่าเขาพูดเองเนี่ย ความอยากกับสถานการณ์คนละเรื่องกับความเป็นจริงคนละเรื่องกันคุณทักษิณเป็นคนพูด ความอยากกับสถานการณ์ความเป็นจริงมันคนละเรื่องกัน
เพราะฉะนั้นสุดท้ายจริงๆต่อให้เกมการเมืองจะพลิกไปยังไงอีท่าไหนก็ตาม
ครับ
พรรคเพื่อไทยยังคงต้องเกาะขบวนเป็นรัฐบาล
ถูกต้อง ตราบใดที่พรรคเพื่อไทยเราและคุณทักษิณก็ดีกว่าอย่าไป
คือจะกลืนเลือดอีกกี่ก้อนก็ตาม
คุณทักษิณไม่ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้ว
เพราะด้วยอะไรที่ยังคาอยู่เต็มไปหมด
ด้วยบทเรียนทั้งหมดที่ผ่านมารู้อยู่แล้วว่าสู้กับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในขณะที่ตัวเองเข้มแข็งที่สุดพรรคใหญ่ที่สุด377เสียงองคาพยพพร้อมหมด นะกระแสกำลังพีคมากสู้อนุรักษ์นิยมไม่ได้ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ17ปีเรื่องอะไรจะสู้วันนี้ก็โอเคก็อยู่กับสามัคคีกับอนุรักษ์นิยมไป ก็พึ่งพาอาศัยกันไปเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดเพราะคุณทักษิณไม่ใช่นักการเมืองอุดมการณ์คุณทักษิณคือพ่อค้าการเมืองเมื่อคิดว่าอยู่กับอนุรักษ์นิยมแล้วปลอดภัยมีความสุขได้กำไรก็อยู่กันแบบนี้ไป
เพราะนั้นฟันธงสุดท้าย ถ้าทุกอย่างเป็นตามนี้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเหลือแค่2พรรคเท่านั้นไปว่ากันเองไม่ภูมิใจไทยก็รวมไทยสร้างชาติ
ในฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ถูกไหม
ในช่วงนี้นะแต่ว่าเลือกตั้งใหม่เขาก็อาจจะมี
ในช่วงนี้นะในช่วงนี้ถ้าเป็นไปตามนี้แต่ถ้าพ้นจากนี้อีก6เดือน8เดือน9เดือนอันนี้มันพลิกกันอีกรอบ
ในช่วงนี้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ พี่การอีกตำ
นะทั้งหมดนี้แหละครับก่อนสงกรานต์ถามว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างนี้ไหมก็มีสิทธิ์เป็นไปได้และแน่นอนมีสิทธิ์เป็นไปไม่ได้เช่นกันการเมืองพลิกทุกวันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง JKN Top View 18 แห่งนี้วันนี้ผมและคุณเทพไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอรี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี้คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,090 บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ30 บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV 999 ครับ